สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจากฎีกาที่น่าสนใจ เกี่ยวกับคดีก่อสร้างมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ ฝันร้ายของคนสร้างบ้านคืออะไรครับ คือบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จแต่กลับพัง สีลอก บันไดหลวม ก๊อกน้ำรั่ว ปูนร้าว
พอคุณจะฟ้องผู้รับเหมา ทนายเขาบอกว่าสายไปแล้วครับนาย คดีบ้านชำรุดแบบนี้อายุความแค่หนึ่งปี และที่พีคคือศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินให้คุณแพ้ครับ บอกว่าคดีขาดอายุความ
แต่เจ้าของบ้านคนนี้เขาสู้ถึงศาลฎีกาครับ และศาลฎีกาพลิกคำตัดสินให้เขากลับมาชนะ ทำยังไงนั่นแหละครับ นี่คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองเก้าหนึ่งเก้าทับสองห้าสี่ศูนย์ ครับ
เรื่องแรก ผู้รับเหมาทำงานช้าครับ เจ้าของบ้านจะเรียกค่าปรับ ผู้รับเหมาเถียงว่าก็คุณรับบ้านไปแล้วนี่ แถมวันนั้นก็ทะเลาะกันเรื่องค่าจ้าง ถือว่ารับงานโดยไม่อิดเอื้อนแล้วจะมาปรับที่หลังไม่ได้
แต่ศาลฎีกาไปดูบันทึกส่งมอบงานครับ ซึ่งเจ้าของบ้านฉลาดมาก เขาเขียนไว้ในบันทึกว่า โจทก์ขอสงวนสิทธิ์ไว้เพื่อจะเรียกร้องต่อไป
ศาลฎีกาบอกว่าคำนี้แหละคือคำชี้ขาด การเขียนว่าขอสงวนสิทธิ์ แปลว่าคุณยังไม่สละสิทธิ์ ดังนั้นเจ้าของบ้านยังมีสิทธิ์เรียกค่าปรับครับ ใครจะรับบ้านที่ยังไม่เสร็จดีจำคำเดียวนี้ไว้นะครับว่า ขอสงวนสิทธิ์
มาถึงประเด็นที่ทำให้แพ้สองศาลรวดครับ เรื่องบ้านพัง สีลอก บันไดหลวม ปูนร้าว ผู้รับเหมาสู้ว่านี่มันคือการรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่อง ซึ่งมีอายุความสั้นๆ แค่หนึ่งปี คุณฟ้องช้าไป คดีขาดอายุความแล้วนะซึ่งสองศาลแรกก็เห็นด้วยครับ
แต่ศาลฎีกาบอกว่า เดี๋ยวก่อนเข้าใจผิดมหันต์ศาลฎีกาชี้ว่าคดีนี้เจ้าของบ้านโจทก์เขาได้แจ้งให้ผู้รับเหมาจำเลย มาซ่อมแล้ว แต่ผู้รับเหมาไม่มาทำ
การที่คุณแจ้งให้เขามาทำตามสัญญา แต่เขาเพิกเฉย มันไม่ใช่แค่เรื่องของชำรุดอีกต่อไป แต่มันคือการผิดสัญญาจ้างครับ
และคดีฟ้องร้องเรื่องผิดสัญญา มีอายุความถึง สิบ ปี ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบ ชัดเจนนะครับ แจ้งซ่อมแล้วไม่มาคือผิดสัญญา เจ้าของบ้านพลิกกลับมาชนะคดี เพราะศาลฎีกาบอกว่าคดีนี้มีอายุความ สิบ ปีครับ
ฎีกานี้ยังมีอีกสองเรื่องที่น่าสนใจครับ เรื่องแรกผู้รับเหมาเถียงว่า เจ้าของบ้านยังไม่ได้ไปจ้างคนอื่นมาซ่อมเลย ยังไม่ได้จ่ายเงินจริง จะมาฟ้องเรียกค่าซ่อมได้ไง
ศาลฎีกาบอกว่าได้ครับ แค่คุณผู้รับเหมาผิดสัญญาคือไม่ยอมมาซ่อม เจ้าของบ้านเขาก็เสียหายแล้ว เขามีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าจ้าง ที่เขาจะต้องไปจ้างคนอื่นทำแทนได้ทันที ไม่ต้องรอให้จ่ายเงินก่อน
เรื่องที่สองอันนี้แปลกครับ เจ้าของบ้านฟ้องว่า หลังคาบ้าน ค้างคาวมันบินเข้าไปได้ ผู้รับเหมาต้องรับผิดชอบ ศาลฎีกาไปดูสัญญาครับ แล้วบอกว่าในสัญญาไม่ได้ระบุว่าช่องหลังคาต้องป้องกันค้างคาวได้ เมื่อไม่ได้ตกลงกันไว้ ผู้รับเหมาก็เลยไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องค้างคาวครับ ยกฟ้องประเด็นนี้ไป
บทเรียนจากฎีกานี้ สาม ข้อเน้นๆ ที่เจ้าของบ้านต้องจำครับ ข้อที่ หนึ่ง ขอสงวนสิทธิ์คำนี้ต้องเขียนไว้ในใบส่งมอบงานเสมอ ถ้างานยังช้าหรือยังไม่เรียบร้อย เพื่อรักษาสิทธิ์ในการเรียกค่าปรับครับ
ข้อที่ สอง อายุความ สิบ ปี ถ้าแจ้งซ่อมตามสัญญาแล้วผู้รับเหมาไม่มา นี่คือการผิดสัญญาครับ คุณมีเวลาฟ้องเรียกค่าเสียหายถึง สิบ ปี
ข้อที่ สาม สัญญาคือทุกสิ่งอะไรที่อยากได้ต้องเขียนในสัญญาครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกฎหมายของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ